ปลูกสับปะรด สั่งซื้อหน่อพันธุ์มา แล้วค่อยๆทยอยปลูก เอาวันที่ว่างแล้วค่อยทยอยปลูก ใส่กระบะใส่น้ำไว้ ปรากฏว่า โอ้โห นี่ถ้าปลูกลงดินด้วยระยะเวลาที่เท่ากัน รากจะงอกขนาดนี้ไหมเนี่ย นี่ไปต่อสวยๆมาก แล้วกำลังเข้าฤดูฝนแล้วด้วย ฝนตกเกือบทุกวันแล้ว แล้วลงปลูกพืชใหม่ในช่วงนี้ ดูรากสิ ทางสวนต้นพันธุ์ที่สั่งซื้อมาเขามีหมายเหตุกำชับไว้สองกำชับนะคะ ทั้งในกล่องข้อความว่าห้ามแช่น้ำ แล้วก็กระดาษที่แปะมาด้วยก็บอกว่าห้ามแช่น้ำ แต่นวิยาปลูกไม่ทันน่ะ ค่อยๆทยอยปลูกวันละห้าต้น 10 ต้นน่ะ ก็เลยต้องแช่น้ำไว้อะ แล้วผลที่ได้คือแบบนี้เลย โอ้โหมาก โอ้โห ตื่นเต้น ตื่นเต้น ปลูกต่อค่ะ สักห้าต้น